สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาของ TPL Exclusive นะครับรายการที่มาพบกันแบบนี้ทุกคืนวันพุธครับสองทุ่มครึ่งทาง True Sport สอง นะครับ สามสิบ นาทีกับเรื่องราวในวงการฟุตบอลไทยครับ วันนี้อยู่กับน้องแนนณัฐรดากอสุวรรณเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับแนนครับช่วงหลังๆนี่ TPL Exclusive ของเราต้องถือว่าค่อนข้างจะเปิดกว้างนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะ ลีกสโมสรสูงสุดอย่างเดียว มีทั้งเรื่องทีมชาติของลีกรองๆด้วยวันนี้ก็ถือว่าหลากหลายแบบ
ค่ะ
two in one ทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปรายการของเราจะนำเสนอทั้งในฟุตบอลลีกสูงสุดก็คือ Toyota Thai Premier League และศึก
ครับ
Yamaha League One หรือว่า Division หนึ่งนั่นเองนะคะ
ครับ
และวันนี้ค่ะหนึ่งคนเลยที่ถือว่าเป็นเกียรติกับรายการของเรามากๆ แล้วก็กำลังอยู่ในกระแสณเวลานี้นะคะ เป็นผู้ที่ทำผลงานให้กับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ประกาศลาออกทันที และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ประกาศกลับมารับตำแหน่งอีกหนึ่งครั้งกับภารกิจใหม่ที่สำคัญนั่นก็คือ พาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ นั่นก็คือโค้ชจุ่นจตุพรประมลบาลนั่นเอง นั่งอยู่กับเราในรายการตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชจุนครับครับต้องขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆบางท่านที่อาจจะไม่ได้เกาะติดแบบวันต่อวันนี้อาจจะยังก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะโค้ชจุนก็เป็นโค้ชทีมชาติฟุตบอลหญิงอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหน ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงต้องมารับใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่คือประกาศวางมือไปนิดหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อาจจะตัดสินใจกลับมาอีกครั้งอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วก็ประกาศวาง วางมือไปเมื่อประมาณห้าสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
อืมต้นเดือนกุมภาพันธ์
นะครับ ต้นเดือนประมาณต้นเดือนกุมภา
ค่ะ
ครับครับใช่ครับ
นะครับ ประมาณห้าสัปดาห์
ครับ
ก็จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ย ย้อนหลังกลับไปนิดนึงก่อนที่จะถึงถึงซีเกม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดือนสิงหาคมปีห้าหกเนี่ย
ครับ
ผมทำงานทีมยาสูบอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับทำงานทีมยาสูบอยู่ ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งทางทางคุณนนท์พันธ์เนี่ยนะครับคุณ
ครับ
ค่ะ
นนท์พันธ์ผู้จัดการทีมเนี่ยได้ส่ง เลขา คุณนนท์พันธ์เนี่ยมาทาบทามให้ไป
ค่ะ
อืม
ช่วยทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ครับ
ให้กลับมาให้แชมป์ให้กลับมาแล้วก็
คว้าแชมป์
ให้กลับมาคว้าแชมป์ซีเกมให้ได้
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นโจทย์ใหญ่มากแล้วตอนนั้นเพราะว่าต้องย้อนย้อนไปสี่ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อเราไม่ได้แชมป์มา
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้แชมป์มานะครับสี่ปีเพราะฉะนั้นมันเป็นงานหนักมากเดือนแรกเดือนงานแรกเลยรับงานวันที่หกเดือนกันยาจะต้องมีทัวร์นาเมนต์
อืมใช่ครับ
เอ เอฟ เอฟ
ค่ะ
ผมก็ต้องย้อนกลับไปที่
อืม
เอ เอฟ เอฟ
ค่ะ
เอ่อทัวร์นาเมนต์นั้นนะ เอ่อผู้สื่อข่าวหลายๆท่านนี่ก็มองว่าไปแล้วมันจะรอดเหรอหรือแต่เราก็มีความมั่นใจว่าทัวร์นาเมนต์นั้นเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญต้องไป
อืม
ค่ะ
ครับ
ไปเพื่อรู้เขารู้เรา
อืม
นะครับตัวผมรับงานได้สามสัปดาห์ก็ไปเตะชิงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งผลงานรอบแรกเราเตะสี่แมตช์เราก็ชนะชนะสองเสมอเวียดนามหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราสี่ปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะแพ้เวียดนาม
อืม ใช่ ๆครับ
ค่ะ
ก็เป็นนิมิตที่ดี
ค่ะ
นิมิตหมายที่ดีว่าเราเสมอเวียดนามแต่เราก็ไปแพ้ออสเตรเลีย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นเป็นที่ว่าคุยกันว่าเฮ้ยแล้วมันจะได้แชมป์ซีเกมไหม
ค่ะ
ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีตัวผมเองเนี่ยเวลาถ้ารับงานที่ไหนเนี่ย
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแพ้
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะแพ้เพราะว่ามันไม่ได้เตรียมทีม
<chuckles> ครับ
โดยสถิติของโค้ชเอง
อืม <chuckles>
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่มันเป็นของโค้ชทั่วโลก
โดยตามปกติของการทำงาน
โดยตามปกติโค้ช
ครับ
ค่ะ
ทั่วโลกของการทำงานเพราะว่า
ครับ
ทีมดีๆเขาไม่ไม่ไม่มาถึงเราหรอก
อืม
<laughs> ค่ะ
นะครับทีมดีไม่มาถึงเราเพราะนั้นเราเราไปรับงานเนี่ยต้องไปปรับปรุงไปปรับปรุงตกแต่งทุกทุกอย่าง
อืมใช่
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อกว่าจะฟื้นกลับมาก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือน
อืม
ค่ะ
สี่เดือนเข้าทัวร์นาเมนต์ซีเกม
ถึงซีเกมส์ครับ
ค่ะ
แล้วก็งานหนักครับเล่นในพม่าพม่านี่คนดู
ค่ะ
สามหมื่น คนเด็กเราเด็กเราเล่นฟุตบอลหญิงเนี่ยฟุตบอลหญิงคนดูเต็มที่ประมาณ
ครับ
สองพัน คน
ค่ะ
ครับ
เล่นในบ้านเราเต็มที่คนดูสองร้อยคน
ค่ะต่างกัน
สูงสุด
ครับ
มากค่ะ
เอ่อเล่นทัวร์นาเมนต์สูงสุดที่เล่นที่จีนกันเขาเล่นกันมีคนดูประมาณ สองพัน คน
ค่ะ
อืม
เราไปเล่นพม่ามีคนดู สามหมื่น คน
ใช่ครับ
อืม
สามหมื่น คนมีคนเข้าไม่ได้อีกหลาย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 พันคน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหามันเยอะมากนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
นะ
ผู้เล่นเราฝ่าฟันกันนะหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งที่
ครับ อืม
ค่ะ
อดทน
ค่ะ
ครับ
นะครับที่จะเข้ามาไปถึงรอบรองรอบรองก็เตะจุดโทษ
ครับ อา
ค่ะ
ติดพล
ชนะเมียนมามา
แล้วก็ชนะเขาได้
ค่ะ
ครับ
พอรอบชิงเราก็โดนเวียดนามนำก่อน
ค่ะ
อืมครับ
ก็กลับมาชนะเขาได้อีก
ค่ะ
นะครับต้องต้องยกเครดิตให้กับนักฟุตบอลทุกคนเลย
โอ้ยังจำ ครับ
ค่ะ
ยังจำประตูชัยได้อยู่
นะครับโดยเฉพาะน้อง โดยเฉพาะน้องอนุสราหมายเจริญน้อง
<laughs> ครับ
ค่ะ
กาญจนาสังเงินเนี่ย
ใช่ครับ
อายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่หัวจิตหัวใจนี่เกินเด็กเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับครับ
ก็เลยเหมือนกับมันเป็น มันเป็น <tsk> สูงสุดครั้งหนึ่งเหมือนกันในการทำทีมของโค้ชจุ่น คว้าเหรียญทองเลยมีส่วนไหมครับกับการที่เลยตัดสินใจไปเมื่อเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์
จริง ก็จริงๆแล้วก็เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์เราเราพอเราได้แชมป์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัวผมคิดว่าเฮ้ยเราได้แชมป์แล้วนะครับเป้าหมายเราก็ถึงวัตถุถึงวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ
สูงสุดละในระดับนั้น
อืม
และเป้าหมายต้องการแล้วเด็กๆจริงๆแล้วผมเนี่ยต้องย้อนไปสี่ปีที่แล้วผมรู้จักกับเด็กๆชุดนี้
ค่ะ
จุดนี้เคยเคยคุมมาแล้ว
เมื่อสี่ปีที่แล้ว ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
เด็ก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยฝึกกับผมเคยเล่นด้วยกันตอนทีมชาติชุดเอเชียนเกมกับเอเชียนคัพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชุดนี้เขามีความสัมพันธ์ความความสัมพันธ์กับผมมาก
ค่ะผูกพันกันมาก
แล้วก็มีผูกพันกันเ
ค่ะ
อืม
พราะว่าเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยฐานะทางครอบครัวมียังไม่พร้อมต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ต้อง
อืมอืม
ดิ้นรน
ผ่อนบ้านผ่อนรถ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหลายแหล่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมบอกตรงว่าผมผมหนักใจ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนพูดคำเดียวว่าผมจำได้แม่นเลยนะครับวิไลพรบุตรด้วงเจ้าแนนซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเจ้าแนนซี่เจ้าเอ๋เจ้าทุกๆคนเนี่ย
ครับ
เรียกว่าแทบทุกคนในทีมเลย
พูดมาพูดกับผมว่าอาจารย์ถ้าทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่ได้แชมป์นะ
ค่ะ
ครับ
หนูเลิกเล่นละเพราะ
โอ้
อืม
หนูต้องกลับไปทำงาน
ค่ะ
ครับ
หนูต้องไปหาหางานทำแล้ว
อืม
ที่เป็นหลักแหล่ง
ที่เป็นหลักแหล่งแล้วเพราะ
อืม
ค่ะ
หนูก็อายุมากกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
วันนี้ผมก็เลยบอกว่าเออผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยครูเนี่ยจะทำงานให้เต็มที่ที่สุดจะทำงานให้หนักที่สุด
ค่ะ
อืม ๆ
ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับเจ็ดวันผมได้กลับบ้านวันอาทิตย์วันเดียว
ค่ะ
ซ้อมเช้าเสร็จกลับบ้านไป
ครับ
ค่ะ
เจอครอบครัวไปเจอภรรยาเจอลูก
ครับ
ค่ะ
พาไปกินข้าวกันวันอาทิตย์
ไปเติมพลัง
ครับ
ครับตอนกลาง
นิดนึง
<chuckles>
คืนสี่ทุ่มเจอกันที่
ค่ะ เข้าแคมป์แล้ว
กกท
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเจ็ดวันเราอยู่กับกกทหกวันครึ่ง
ค่ะ
นะครับลูกบอกว่าพ่อบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสี่เดือน
ค่ะ
ครับ
สี่เดือนก็ประมาณกี่วันนะหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยผมอยู่กับเด็กประมาณหนึ่งร้อยสิบวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราทำงานหนักมาก
อืม ค่ะ
นะครับเราเราทำงานด้วยความอดทน
ค่ะ
และด้วยความหนักใจเมื่อกี้ที่ผมเรียนไป
ครับ
ค่ะ
พี่โอ๊ตไปกับ
ใช่ใช่ครับ
พี่แอนค่ะ
บอกว่ามันมันมีปัญหาเรื่องว่าเด็กมันมีความกดดันมากบอกว่า
ครับ
ถ้าหนูไม่ได้แชมป์เขาเนี่ยหนูไม่เอาละ
อืม
อืม
รวมถึงท่านผู้จัดการทีมด้วยถ้าไม่แชมป์เราคงจะยังไงกันละ
ครับ ครับ
กึ่งหนึ่งเหมือนเริ่มจะท้อๆแล้ว
มันมันมันลำบากครับ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เวียดนามเขาเริ่มหนีเราไปเวียดนามไปเก็บตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นไปเก็บตัวอยู่ที่จีน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเราผมก็บอกไม่เป็นไรผมรับได้
ประโยคสำคัญในวันที่จะต้องลงทำการแข่งขันกับเวียดนามในในวันที่แข่งขันที่ซีเกม
อืม
โค้ชพูดกับอะไรกับเด็กๆให้เขาฮึกเหิม เพราะว่าบรรยากาศรับรองว่ากดดันอย่างแน่นอน
เออจริงๆแล้วผมว่าก่อนไปมากกว่าที่ผมกดดัน
ค่ะ
อืม
ก่อนไปมากกว่า
ครับ
พอไปถึงทัวร์นาเมนต์เนี่ยก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ประมาณเอ่อสองสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ผมพูดกับตัวเองนะครับผมไม่เคยเล่าให้ภรรยาฟังไม่เคย
ค่ะ
ครับ
เล่าให้ลูกฟังด้วยซ้ำว่าผมพูดกับตัวเองว่าผมมาทำงานรับใช้ชาติ
ค่ะ
อืม
ผมจะมาทำหารายได้ให้กับเด็กๆเพื่อไปตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เขา
ค่ะ
อืม
ที่รออยู่
ครับ ครับ
อันนี้แหละคือผมว่าเป็นเป็น keyword ที่ผมตั้งตั้งเป้าไว้ว่าผมจะต้องทำให้ได้
นำทัพไป
อืม
แล้วก็บอกเด็กๆว่าสี่เกม
ค่ะ
สี่เกมห้าเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่สำคัญสำหรับครอบครัวพวกเรา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกวินาทีมีความหมาย
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับก็
แล้วเขาก็ทำออกมาได้เต็มที่
ทำได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
มันก็ได้เห็นได้เห็นความผูกพันของโค้ชจุ่นกับผู้เล่นชุดนี้
ค่ะ
ก็คงมีส่วนด้วยในการที่ตัดสินใจกลับมารับงานอีกครั้ง มีมีการทาบทามยังไงบ้างครับ ถึงถึงเป็นข่าวมาเมื่อกี่วันนี้ แล้วก็ตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วด้วย
ครับก็ต้องย้อนไปนิดนึงว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ในสมาคมนะครับผู้ใหญ่
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่สูงสุดของสมาคมก็บอกว่าเรียกผมไปคุย
ค่ะ
ครับ
นะครับเรียกผมไปคุยกันว่าทำไมมีเหตุมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราก็เล่าให้ฟังว่าไม่มีปัญหาอะไรเราต้องการให้เปลี่ยนมือเพื่อให้คนอื่นทำบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะบอกว่าณเวลานี้ ต้องใช้ผมเพราะว่าผมมีความคุ้นเคย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นคนนำเด็กๆชุดนี้
ค่ะ
ไปถึงเป้าหมายในการเข้าไปเล่นบอลโลก
ครับ
ค่ะ
แต่ต้องยอมรับว่าฟุตบอลโลกตอนนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ท่านนายกเลยเอ่อท่านทางผู้ใหญ่ในสมาคมเนี่ยก็เลยติดต่อว่า คง ควรจะต้องทำ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผูกพันกับเด็กๆชุดนี้อยู่แล้ว
อืมอืมครับ
นะครับแล้วก็หวังว่า ตัวผมเนี่ยคงเอาจะเอาความรู้ความสามารถที่ผมมีเรื่องฟุตบอล
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นอาชีพอื่นนะครับผม
ครับ
ค่ะ
เป็นอาชีพโค้ชฟุตบอลมาประมาณเอ่อสิบสี่ปี
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเป็นนักฟุตบอลจบเลิกนักฟุตบอลมาผมเข้าไปทำงานแบงก์กสิกรได้ประมาณแปดเดือน
ค่ะ
หมายถึงว่าผมเป็นพนักงานอยู่แล้วแต่เข้าไป
ครับครับ
อืม
ทำงานตัวตนเนี่ยฮะเป็นตัว
ครับ
ค่ะ
เป็นตนเนี่ยประมาณแปดเดือนก็ต้องออกมาเป็นโค้ชอาชีพนะ
อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้ต้องยอมรับว่าณเวลาสิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โค้ชอาชีพมันแทบจะไม่มี
ค่ะ
อืม
นะครับแต่วันนี้ผมบอกว่าผมจะต้องกลับมาช่วยชาติ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ต้อง ต้องต้องมาช่วยชาตินะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผมมีความรู้ด้านเดียวคือฟุตบอล
ค่ะ
เพราะวันนี้ผมจะเอาความรู้ด้านฟุตบอลเนี่ยมาช่วยชาติแค่
ครับ
กำลังและความสามารถที่เรามี
นั้นเอง ด้านด้านนี้ด้าน
ครับ
ค่ะ
ฟุตบอล
ครับ พูดถึงในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือ เอ เอฟ ซี Women's Asian Cup
ค่ะ
ซึ่ง ห้า ทีมจะได้ไปฟุตบอลโลก
ครับ
ที่แคนาดานะครับ ก็ดูจากเงื่อนไขหลังจากที่เกาหลีเหนือโดนแบนไปแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วเราอยู่กับจีน แล้วก็เกาหลีใต้
ครับ
แล้วก็เมียนมา
ครับ
มองยังไงครับ คือถ้าถ้าติดหนึ่งในสองได้ไปเลย
ครับ
ค่ะ
ถ้าที่สามยังต้องไปอีกเครื่องหนึ่ง
automatic
คือไปเตะกับที่สามอีกกลุ่มหนึ่ง
ถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาด ค่ะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วถ้าพูดย้อนไปอีกนิดนึงว่าเดือนสิงหาเนี่ยผมตั้งว่าผมอยากจะเป็นที่หนึ่งที่สองอัตโนมัติผมพูดแบบ
ครับ อืม
อืม
ผมพูดแบบเล่นๆแต่เอาจริง
ค่ะ
ครับเอาจริง
ค่ะ
คือมีตอนนั้นยังคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ตอนนั้น
แต่ เป็นไปได้ครับเพราะว่าตอนที่เราผมตั้งใจว่าเราทำงานเก้าเดือนเราจะมาพีคเดือนพฤษภา
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะ
ก็คือช่วงที่จะแข่งขัน
เออ ใช่ครับ
รายการนี้พอดีค่ะ
ใช่ครับ แต่โชคดีที่ว่าเออวันนี้เรา เราประสบความสำเร็จในแชมป์ซีเกมแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับจังหวะจังหวะที่เราทำงานหนักเนี่ย
อืม
มันทำให้เราประสบความสำเร็จในแชมป์ซีเกมเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลังจากแชมป์ซีเกมเนี่ยมันเป็นงานหนักมากกว่า
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสายเรามีจีนเกาหลีใต้
มีจีน ครับ
เมียนมา
แล้วก็เมียนมา
ค่ะ
ครับ
ตัวผมเองถึงวันนี้มารับงานวันนี้ผมต้องการอย่างแรกเลยคือ
ครับ ครับ
อย่างแรกขอให้เสมอจีนให้ได้ก่อน
อืมครับ
อืม
นะครับเสมอจีนให้ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยผมว่าก็
หนักหน่อย
ต้องต้องหนักมันหนักหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาจะใช้ผู้เล่นชุดเยาวชนแชมป์โลก
ค่ะ
ครับ
ชุดปี สองพันสิบ เนี่ยเป็นเยาวชน สิบเจ็ด ปีชุดแชมป์โลกเนี่ยหลายคน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นเก่าๆหลายคนเล่นอยู่ใน
ค่ะ
อืม
อังกฤษด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เมียนมาเนี่ยอย่างอย่างเลวร้ายที่สุดเนี่ยเราต้องเป็นที่สามให้ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า
อืม
วันนี้เรามีเวลาสองเดือนเนี่ยผมจะต้องเอาเรื่องทั้งหมดประมาณแปดเรื่องถึงสิบเรื่องเนี่ย
อืม
อืม
มารวมอยู่ในเวลาสองเดือน
ค่ะ
ครับ
นะครับนะทำแปดเรื่องถึงสิบเรื่องเนี่ยอยู่ในเวลาสองเดือนทั้งทั้งที่ผมจะต้องมีเวลาแปด
ใช่ใช่
แปดเรื่องสิบเรื่องเนี่ยในเวลาสี่เดือน
ค่ะ
มันต้องย่อมารวมเหลือสองเดือน
ค่ะ
อืม
ให้พอที่จะเล่นเดือนพฤษภา
ค่ะ
ครับ
ในชุดเอเชียนคัพให้ได้
ก็ต้องบริหารเวลาให้ได้ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่โค้ชจุ่นกลับมาคุมทีมหญิงได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสโมสรที่โค้ชจุ่นตอนนี้ทำอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับก็คือยาสูบศุลกากร เอฟ ซี นั้นเปิดทางเดี๋ยวต้องมาคุยกันในช่วงหน้าว่าจะถามถึงผลงานในช่วงออกสตาร์ท
ค่ะ
อ่าครับ
นะฮะชนะมาสองนัดรวดแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของ TPL Exclusive ครับ
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
กลับมาในช่วงที่สองของ TPL Exclusive นะครับวันนี้เราอยู่กับโค้ชจุ่นจตุพรประมลบาลนะครับเมื่อสักครู่พูดไปแค่ครึ่งเดียวคือเรื่องของทีมชาติหญิงของเรานะครับแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็คือยาสูบศุลกากร
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี มาออกสตาร์ทสวยงามคือช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงที่วางมือจากทีมชาติชั่วคราวนี้ก็ไปเตรียมทีมอยู่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
คือคือโค้ชจุ่นก็คุมยาสูบมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ครับปีห้าหกก็ทำทีมยาสูบ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับยาสูบปีห้าเจ็ดเนี่ยทางทางยาสูบศุลกากรเนี่ยก็มาร่วมมือกันนะครับ
ครับ อืม
ก็มาทาบทามให้กลับมารับทำ
ครับ
อีกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ
แล้วเตรียมทีมเป็นยังไงบ้างถึงถึงผลงานออกมา
แต่ อืม
อ๋อครับก็ต้องขอบคุณกันนะขอบคุณทางท่าน
ครับ
ผอ.ต่อศักดิ์นะผู้อำนวยการโรงงานยาสูบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ต่อศักดิ์โชติมงคลเนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษาของทีมยาสูบศุลกากรนะ
ฮะใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณว่านึกถึงผมทาบทามให้ผมมารับทีมทำ
ค่ะ
อืม
ทีม
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าจังหวะที่ทางผอ.ยาสูบนะครับคุณต่อศักดิ์เนี่ยได้รวมทีมกับทาง
อืม
ศุลกากร
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยทางท่านยุทธนาหยินการุณนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่เป็นรองอธิบดีครับประธานสโมสรนะครับและเป็นรองอธิบดีกรมศุล
ประธานสโมสรครับ ครับครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับรวมกันพอรวมกันเสร็จปั๊บก็เลยก็เลยมารับงานพอมารับงานในช่วงรับงานเนี่ยเหนื่อยมาก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าบอกตรงว่าเรารับงานช้ากว่าคนอื่น
ค่ะ ใช่
ครับ
<laughs> งานยากๆ
เริ่มต้นช้ากว่า
นะฮะ
งานยากๆที่งานยากๆเราได้
นะฮะ
งานเล็กๆไม่แต่งานใหญ่ๆโค้ชจุนรับ
งานยากๆงานยาก
เอางานยากๆค่ะ
มีเตรียมทีมได้สักเท่าไหร่ฮะสอง
ๆคัดตัวครับคัดตัวคัดตัวนึกออกไหมครับทีมอื่นเนี่ยเขาทำงานต่อยอดกัน
ค่าตัวเอา ใช่ใช่
ค่ะ
ใช้ผู้เล่นชุดเก่าประมาณ
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนผู้เล่น
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของผมเอ่อเปลี่ยนผู้เล่นเก่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนผู้เล่นเก่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ผู้เล่นใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะมีหกคนเองผู้เล่นเก่า
ค่ะ
ครับ
ต้องคัดตัวเจ็ดวันใช้เวลาคัดตัวเจ็ดวันนะครับ
ครับ อืม
แค่เจ็ดวันแล้วจะต้องเซ็นสัญญานักเตะเพื่อที่จะ
ครับ
ให้ทัน
ส่งรายชื่อให้ทัน ที พี แอล
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีเวลาซ้อมสี่สัปดาห์
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าผลงานสองนัดแรกนั้นประสบผลสำเร็จ
ชนะรวด
แต่ทีนี้ในในส่วนของการแบ่งหน้าที่ก่อนยังยังตั้งข้อสงสัยนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ประกาศกลับมารับตำแหน่งโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแล้ว
อ่า สวมหมวกสองใบ
เต็มตัวเช่นเดียวกันแบ่งหน้าที่กันยังไงคะโค้ช
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ย้อนไปปีที่ห้าหกนะปีห้าหกเดือนสิงหาเนี่ยถ้ายาสูบก็ยังไม่หมดทัวร์นาเมนต์
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยังไม่หมดยังไม่หมดซีซั่น
ค่ะ
ครับ
นะครับผมก็ทำงาน ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าฟุตบอลฟุตบอลเนี่ยฮะเราซ้อม
ครับ
in season เนี่ย
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้มัน in season ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ดิวิชั่นหนึ่ง เขาซ้อมมันแค่แค่มื้อเดียว
อืม
อืม
เพราะนั้นฟุตบอล
ครับ
การการการฝึกซ้อมฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ตอนหนึ่งวันเนี่ยเราซ้อมกันแค่มื้อเดียว
อืมใช่
ค่ะ
นะครับ
ใช่
นอกจากว่าเราเข้ายิม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเวลาให้ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยเรื่องนี้ผมก็ได้ปรึกษาทางท่าน ประธานสโมสรนะครับท่าน
ค่ะ
ท่านต่อศักดิ์แล้วครับ
ยุทธนา ท่านยุทธท่านต่อศักดิ์ท่านยุทธนาหยิมการุณ
ครับครับ
นะครับท่านก็บอกว่าท่านพูดอยู่คำหนึ่งก็ ก็รู้สึกว่าประทับใจผมตัวเองผมเองก็ประทับใจว่า
ค่ะ
ผมบอกท่านว่าเฮ้ยผมเป็นคนไทย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ทีมชาติไทยต้องการให้ผมเนี่ยไป ไปช่วย
ทำผลงาน
เป็น ช่วยช่วยชาติ
ค่ะ
ครับ
ฟังก์ชันหนึ่งนะครับเราไม่ใช่ทหารต้องไปรบ
ค่ะ
อืม
ผมมีความรู้ด้านฟุตบอล
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะครับก็เอาความรู้ด้านฟุตบอลไปช่วยชาติ
ค่ะ
ท่านยุทธนาหยิมการุณเนี่ยท่านพูดอยู่คำหนึ่งว่าเออใช่
อืม
ท่านก็เป็นพนักงานอยู่ใต้องค์กรของรัฐบาลของรัฐ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะของประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ท่านบอกว่าเออ เราก็เป็นคนของยาสูบศุลกากรก็ไปรับใช้ชาติ
อืม ครับ
เช่นเดียวกันท่านก็เหมือนกับว่าได้ได้รับใช้ชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่า ผ่านทางโค้ชจุ่นไปด้วยแล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นคำพูดที่ประทับใจดี
<laughs> ครับครับ อืมก็คง
ก็ทำให้โค้ชทำงานได้สบายใจมากขึ้น
อ่า ใช่ครับ ก็ ก็คง คืออย่างที่โค้ชจุ่นบอกคือไม่น่าจะมีปัญหาในการแบ่งเวลาตรงนี้
ก็แบบที่บอกเรียนให้ทราบพี่โอเรียนทราบว่าเดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกา
ครับครับ
ค่ะ
ก็ทำแบบนี้มาต่อ
ครับก็ทำมาแล้ว ทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นผลงานก็เท่าที่ทราบอยู่
อืม
ค่ะ
นะครับแม้แต่วันเดียวก็ไม่เคยทำให้ทีมชาติขาดไม่เคยขาดซ้อมทีมชาติ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
ครับ
ก็ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรที่นี่ถามมาถึงในทีมในซีซั่นนี้ค่ะ
<laughs> ครับ อ่า
ผลงานสองนัดที่ผ่านมาเรียกว่าชนะรวดจุดเด่นของทีมในฤดูกาลนี้
อืม หรือว่านักเตะที่อยากจะพูดถึง
ค่ะ
ครับ
ครับก็ก็ต้องบอกว่า ในในลีกเนี่ย
ครับ
สองแมตช์แล้วก็มีโตโยต้าอีกแมตช์หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ในโตโยต้าครับอีกแมตช์หนึ่ง สามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่านักผู้เล่นของเราเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีเวลาซ้อมแค่ห้าสัปดาห์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรายังดีขึ้นอีก เราจะ
ยังทำได้ดีกว่านี้อีก
เราจะต้องดีขึ้นอีก
อืม
ค่ะ
วันนี้เรามีเวลาแค่ห้าสัปดาห์เราถือว่าสองแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นกำไร
ค่ะ
ครับ
ผมถือว่ายังไม่ใช่ผลงานที่แท้จริงของผมด้วยซ้ำ
อืมครับ
ค่ะ
ผมถือว่าอีกสักสามสัปดาห์อีกแปดสัปดาห์
ค่ะ
ครับ
แปดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย ทีมยาสูบศุลกากรจะดีขึ้นอีก
อืม
ซึ่งดูจากรายชื่อผู้เล่นในปีนี้น่าสนใจหลายตัวเลยเหมือนกันค่ะโค้ชอยากให้พูดถึงนิดนึง
ครับ
อ๋อครับผู้เล่นผู้เล่นไทยเราก็ มีมีเยาวชนจากศูนย์ฝึกไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาสามคนนะครับ
ค่ะ
อืม
มีนักเตะที่น่าจับตาก็มียศศักดิ์นะครับยศศักดิ์ ธนาทิพย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
สองผู้เล่นนี้เป็นผู้เล่นที่มีอนาคตแน่ๆของของประเทศไทย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นศูนย์หน้าทั้งคู่
ครับ
อายุสิบแปดกับสิบเก้า
ค่ะ
นะครับปีที่แล้วยศศักดิ์เนี่ยยิงประตูสำคัญทำให้ยาสูบไม่ตกชั้น
ครับ ครับ ยศ
อืม
อายุ
ศักดิ์
ค่ะ
สิบเจ็ดปีที่แล้วปีอายุสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับเด็กไทย
ยศศักดิ์ชวนะ
ใช่ครับยศศักดิ์ชวนะครับ
ใช่ไหมครับครับ
ปีแล้วเป็นคนยิงประตูชัยให้กับยาสูบ
ครับ
ค่ะ
ชนะกระบี่ไม่ตกชั้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็นักเตะต่างชาติ
ต่างชาติปีนี้เป็นไงครับ
เราเรามีผู้เล่นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าผมถ้าผมพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ถ้าใครเชิญชวนภาษาญี่ปุ่นได้จะมาเป็นแฟนบอลของยาสูบศุลกาก
ค่ะ
<chuckles>
รได้เยอะเลยเพราะว่าเรามีคูโรเบ้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เอ่อ เอ่อ เตรุ เอ่อ เตรุยากิ
ครับเทรุยากิคุเรเบะเป็นเป็น
โคโรเบะ ครับ
ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น
อดีตทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่
อืม
ค่ะ
อืม
ปี สองพันสี่
ค่ะ
ครับ
นะครับเคยยิงประตูสำคัญเคยยิงประตูบาเยิร์นมิวนิก
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าแล้วก็มีแจ็คจาเกวสนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นอดีตกัปตันทีมชาติ ยี่สิบสาม ปีชุดแคเมรูน
ค่ะ
แคเมรูน
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ผมถือว่าแล้วล่าสุดเนี่ยเราได้เซ็นนักฟุตบอลโปแลนด์มาคนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับมิโด
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมถือว่าวันนี้นักเตะต่างชาติเราเนี่ยสนุกครับที่จะสู้กับเขา
เรียกว่าดีกรีนี่สามารถที่จะต่อกรอนกับทีมอื่นได้อย่างเต็มที่
อืม
น่าจะเต็มที่นะครับต้องดูตอนตอนต่อไป
แสดงว่ายังยังจะต้องมีการปรับจูนกันอยู่ในในทีมใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ใช่ครับแต่ส่วนนักเตะไทยเนี่ยเราได้พวกพี่บอมธีรวุฒิสัมพันธ์
อ่า
ค่ะ
นะครับพี่นิคมเข้มแข็ง
ใช่ครับ อ่า
พี่โอราน
มี
ค่ะ
พวกนี้เป็นนักเตะที่อายุมากหน่อย
อายุมากนิรุตคำสวัสดิ์อะไรเงี้ย
มากประสบการณ์
คราวนี้รู้คำตอบแต่แต่
มาครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าที่ผู้เล่นที่เรากล่าวมาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีมีวินัยในการเป็นนักฟุตบอลที่ดี
อืมครับ
ค่ะ
อายุมากแต่ก็ยังมีความเป็นผู้นำความเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้น้องๆดู
ครับครับ ครับ
ทำให้ทีมผมคิดว่าน่าจะลงตัวมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เมื่อสักครู่โค้ชจุ่นพูดถึงแฟนคลับนึกได้ เพราะว่า ที ที เอ็ม เนี่ย หรือว่ายาสูบเดิมเนี่ยนะครับ อดีตแชมป์ แชมป์ลีกด้วยซ้ำไป แ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพเนจรพอสมควรนะ จากสมุทรสาครไปพิจิตรมาเหมือนลพบุรี
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้มาปักหลักอยู่ที่ลาดกระบัง
ครับ
แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
คือ คือบรรยากาศตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะช่วย คือในเรื่องของเกมในบ้านต่างๆ บรรยากาศต่างๆอืมอืม
คือจะสร้างฐานแฟนคลับได้แน่น
ผมผมคิดว่าคนไทยเนี่ยเอ่ออย่างหนึ่งต้องทำให้ทีมดังก่อน
ครับ
ค่ะ
ทีมทีมชนะบ่อยๆก่อน
<laughs> ใช่ฮะ
อืม
ทีมชนะบ่อยๆแล้วเดี๋ยวแฟนจะมาแต่
นะเดี๋ยวมาแน่
ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าเราเปลี่ยนอย่างนี้ไหมเปลี่ยนว่าแฟนมาก่อนเดี๋ยวที
ครับ ครับ
ค่ะ
มดีขึ้น
<laughs> เดี๋ยวทีมดีขึ้นเอง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าแฟนเยอะๆนักบอลมีกำลังใจนะครับผู้บริหารมีกำลังใจ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็จะได้มีผลงานดีขึ้นเพราะฉะนั้นเพราะว่าเรามีสององค์กรของรัฐวิสาหกิจก็ใต้ภายใต้กระทรวงการคลัง
ครับ ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
ด้วยกัน
นะครับอยู่ด้วยกันเอามาจอยกันเนี่ย
ทั้งยาสูบทั้งศุลกากร
ทั้งยาสูบศุลกากรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมว่าพนักงานเหลือเฟือเลย
ค่ะ
นะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆเนี่ยลาดกระบังห้าสิบสี่
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับซอยวัดหัวคู
ค่ะ
ผมว่าสนามก็สวยดี
ค่ะ
บรรยากาศก็สบายๆดี
ครับ
นะครับอยู่ใกล้วัดหัวคูเลยนะครับทำบุญตรงนั้นได้ด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเชียร์กัน
ทำบุญเสร็จแล้วเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
ครับ
แล้วก็ตกเย็นกลับมาเชียร์ฟุตบอล
ใช่ครับ
ทีนี้ในการตั้งเป้าของทีมสำหรับในฤดูกาลนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นยาสูบแล้วก็ได้ศุลกากรเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติม ความแข็งแกร่งของทีมในปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างคะ
มองถึงเลื่อนชั้น น่าจะต้องมองแล้วมั้ง
จริงๆแล้วตัวผม
<laughs> ครับ
ตัวผมที่มารับงานเนี่ยผมบอกว่าผม คืออย่างนี้ฮะมันเป็นสูตรสำเร็จของโลกนะครับที่เฟอร์กี้ท่านพูดไว้ว่าการสร้างทีมใหม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
การสร้างทีมใหม่เนี่ยเป็นหัวใจของการทำทีมฟุตบอลให้สำเร็จ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยู่ในหัวข้อหนึ่งของการสร้างทีมใหม่
ครับ
ค่ะ
เรามีผู้เล่นหน้าใหม่ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า
ค่ะ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้ายาสูบศุลกากร นึกนึกถึง ท่านเฟอร์กี้พูดไว้วันนี้เราเริ่มนับหนึ่งสร้าง
ค่ะ
ครับ
ทีมใหม่
ค่ะ
ครับ
นะครับขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ เราจะทำผลงานให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับให้ไปถึงเลขตัวเดียวให้ได้
ค่ะ
นะครับส่วนจะไปถึงตรงไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าการสร้างทีมใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ค่ะ
มันต้องใช้กำลังใจ
ค่ะ
อืม
ต้องใช้กำลังความต้องใช้ความองค์ความรู้ของทั้งตัวสตาฟโค้ชทีมสตาฟโค้ชทีม
ค่ะ
ครับ
ผู้บริหารต้องใช้องค์ความรู้ร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่เนรมิตได้ว่าเฮ้ยจะต้องชนะชนะชนะไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ฟุตบอลมันมีมันมีองค์ประกอบเยอะ
ค่ะ
ใช่
ปัจจัยสภาพแวดล้อมภายนอกมันเยอะ
ค่ะ
นะครับทีมเราทีมเขาล่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีปัจจัยบรรยากาศโดย
บรรยากาศโดยรอบ
อืม
รอบผู้ชมกองเชียร์กรรมการ
ค่ะ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้บริหารยาสูบศุลกากร เอ่อเข้าใจ
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าการสร้างทีมใหม่ที่ผมเรียนว่ามันเป็นทฤษฎีของเฟอร์กี้เ
ค่ะ
ครับ
ฟอร์กี้บอกว่าการสร้างทีมใหม่ ถ้าเราสร้างทีมใหม่อย่างถูกต้อง
ค่ะ
มีแบบมีแผนมีกระบวนการที่ถูกต้อง จะทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน
ครับ
อืม
อยากให้ฝากถึงเรื่องของลีกวันสักนิดหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยก็ก็เริ่มจะบูมขึ้น True Vision เราก็ถ่ายทอดสดแล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
ทุกสัปดาห์แล้วเช่นเดียวกัน คือคือการที่จะทำให้ลีกขึ้นมาเป็นลีกที่จะ
แข็งแรงได้
แข็งแรง
ค่ะ
น้องๆไทยพรีเมียร์ลีก
อย่างแรกต้องขอบคุณทรูก่อนนะครับที่ที่มาถ่ายทอดอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไม่ได้บอกว่าถ่ายแต่ลีกบนพอถ่ายแต่ลีกบนลีกหนึ่งลีกหนึ่งจริงๆแล้วมันมากนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนตะเกียกตะกายอยากจะขึ้นไปไทยลีก
ใช่ เพราะว่าแฟนบอลเองนี่เคยไปชมนะคะในโตโยต้าลีกครับโอ้โห
โอ้โห สัมผัสบรรยากาศมาแล้ว
ให้กำลังใจเรียกว่าเชียร์กันอย่างจริงใจและเต็มที่ใช่ไหมคะโค้ช
ครับครับใช่ครับเพราะฉะนั้น ลีกหนึ่งเนี่ยจะเป็นลีกที่สำคัญต่อไป
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามองข้ามเรามองไทยลีกแล้วไปมอง ดี สองจริงๆแล้ว
ครับ
ดี หนึ่ง เนี่ยลีกที่สำคัญเพราะมันขึ้นมาจาก
ค่ะ
ดี สอง เพื่อจะขึ้นเป็นไทยลีก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้แฟนบอลมาเชียร์ฟุตบอลดีหนึ่งเยอะๆขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้ามีหนึ่งในสามทีมหนึ่งในสี่ทีมขึ้นไปไทยลีกก็มาจากดีหนึ่งทั้งนั้นแหละ
ครับใช่
ค่ะ
ก็พอมีถ่ายทอดสดแล้วคงจะคึกคักขึ้นนะฮะอย่าลืมถ่ายทอดยาสูบด้วยกันนะฮะอย่าลืมฝากบอก
โอ้ยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าด้วยผลงานณเวลานี้ต้องมีสักสัปดาห์หนึ่งแหละค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไป
ที่ได้มีโอกาสไปถ่ายยาสูบศุลกากร
ต้องไปลาดกระบังบ้างแล้ว
เอฟ ซี
ครับแต่วันนี้คงถือว่าได้ข้อมูลต่างๆครบถ้วนนะครับต้องขอขอบคุณโค้ชจุ่นจตุพร
ค่ะ
ประมลบาลด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ตครับขอบคุณครับคุณแนนครับ
และก่อนที่จะจบรายการนะคะ ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ที่ให้มีรายการดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า และก็โปรโซนค่ะ วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับแฟนๆรายการที่สนใจอยากจะพูดคุยกับเราผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็สามารถไปคลิกไลค์แฟนเพจได้ที่ TPL Exclusive ค่ะ แล้วสามารถส่งคำถามร่วมสนุกด้วยกันนะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว เราทั้งสามคนและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ